สวัสดีครับ พบกันใน EP ที่ 2 นะครับ EP แรกที่ผ่านไปผมก็แนะนำการ picking แบบพื้นฐานนะครับ การเกากีตาร์แบบพื้นฐานนะฮะ ส่วน EP นี้ก็จะมาแนะนำการ picking แบบ เขบ็ต2ชั้นนะครับผม นะฮะ จะเป็นยังไงเดี๋ยวลอง ติดตามกันดูเลยครับผม การ picking แบบ ทั่วๆไปนะพื้นฐานก็จะเป็นเขบ็ต1ชั้นนะครับ โดยที่ นิ้วโป้งเราดีดนี่เป็นโน้ตตัวดำนะครับ คือ1ห้องมี4จังหวะ และจะมีสาย3เป็นตัวยกนะสลับกับทุกสายยกตัวอย่างเช่น 1และ2และ3และ1และ2และ3และ1และ2และ3ประมาณนี้นะครับจะเป็นสลับกันนะครับ1และ2และ3และ4และ1และ2และ3และ4และ1นะครับ ถ้าเราเล่น ใส่กับ metronome นะครับก็จะเป็นสมมติว่า metronome เคาะขึ้นมาตึก ตึก ตึก ตึก1และ2และ3และ4และ1และ2และ3และ4และ1อันนี้คือ การ picking แบบธรรมดานะครับ คือ เป็นเขบ็ต1ชั้นนะครับ ส่วน EP นี้ผมจะแนะนำในการ picking แบบเขบ็ต2ชั้นนะครับผมเรามาลองดูนะครับ จาก 1 และ 2 และ 3 และ 4 และ 1 ก็จะเป็น 1 และ 2 และ 3 และ 4 และ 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 1ถ้ามองเห็นจะสังเกตดูนะครับ ผมจะเล่นให้ดูแบบ2แบบนะครับ เทมโปเท่าเดิมนะครับผม ก็รูปแบบนิ้วก็เหมือนเดิมนะครับรูปแบบนิ้วเหมือนเดิมนะครับ จะมีสาย3เป็นตัวสลับ กับทุกสายเหมือนเดิมนะครับ ว่าคีย์ C นะคอร์ด C 5 3 2 3 1 3 2 3 5 3 2 3 1 3 2 3 5 3 2 3 1 3 2 3 5 เหมือนเดิมนะครับ เพียงแต่เราเพิ่ม speed ขึ้นนะครับ เพิ่มตัวโน้ตขึ้นเป็น 2 เท่าแค่นั้นเองนะครับ เปลี่ยนเป็น 2 ชั้น ถ้าเราฝึกจนชำนาญแล้วนะครับ ได้ความเร็ว นะครับฝึกจนได้ความเร็วนะครับ ที่เราเล่นแล้วมันไม่พลาดนะไม่พลาดเราก็เริ่มจากช้าๆก่อนนะครับ ช้าๆไปเรื่อยช้าๆชัวร์ๆดีกว่าเล่นเร็วเร็วแล้วพลาดนะครับ ก็ ลองฝึกกับ metronome นะครับ metronome นี่เราสามารถโหลดเป็นแอปพลิเคชันมาใส่โทรศัพท์ได้เลย metronome เราก็ จะมีให้เลือก เป็นจังหวะนะครับ ความเร็วเท่าไหร่เท่าไหร่นะครับ speed ความเร็วแล้วก็มีจังหวะให้นะครับ มีพวกสามพยางค์พวกอะไรเนี่ยตรงนั้น ยังไม่ถึงนะครับ เดี๋ยวค่อยศึกษากันไปนะครับ แล้วก็ฝึกไปเรื่อยนะครับ ควรจะใช้เวลาสัก ไม่ต่ำกว่า 1 ชั่วโมงนะครับในการฝึกนะครับ แต่ละวันแต่ละวัน เร็วขึ้น เร็วขึ้น ครับการฝึกกีตาร์เนี่ยหัวใจสำคัญนี่อยู่ที่ timing นะครับการเล่นให้ลงให้เข้ากับจังหวะนะครับ ผมแนะนำให้ฝึกกับ metronome นะครับผม หัวใจสำคัญของ การเล่นดนตรีนะครับขอบคุณที่ กดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับผม แล้วพบกันใหม่ EP หน้าครับขอให้ทุกท่านฝึกกีตาร์อย่างมีความสุขนะครับ